บ่ คนละว่าเจ้าซื้อ
อันนี้บ่งาม
นี่สิบ่ทำไม่ได้ซื้อแล้ว
ถุงกี่บาทครับเนี่ย
ห้าสิบ จานละร้อย
อันนี้จานละร้อย อันนี้เนื้อ อันนี้กระดูกเหรอ
ค่ะ ย่าง
ถุงกี่บาทครับเนี่ยอันนี้จานละร้อย
ห้าสิบ จานละร้อยค่ะ
อันนี้เนื้อ อันนี้กระดูกเหรอ
ย่าง
สิบบาท
ไทยแคปของ
พี่น้องจ่ายตังค์กี่บาท
สี่สิบหกสิบ ขนม
ปลาปลาไหนหมด แจกมาไปแจก ชื่ออะไรมา กันมันแห้งให้ไอ้ดินเอาไปให้คนเลยเอาไหม เอาน้ำ ทอนเท่าไหร่